ถ้าเชียงรายก็ต้องพอใจ ถ้าเชียงใหม่ก็ต้องเสมอใจ แต่ก็ถ้าเกิดว่า ภรรยาบอกว่าไม่กินก็แล้วแต่แล้วแต่ตามใจเลย พิธีเนี่ยของวัดแสงแก้วเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าพิธีเขาจัดเต็มจริงๆนะครับเพื่อนๆผมทำอะไรของผมวะเนี่ย เจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้ผมโทนบางแคและคณะสายบุญก็เดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายแล้วต้องบอกว่าวันนี้เรามีงาน มหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลของครูบาอริยชาติอริยจิตโตรุ่นต่อศักดิ์ต่อบารมีวันนี้ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสก็จะเป็นผบตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับแล้วก็ประธานฝ่ายสงฆ์ก็จะเป็น ครูบาอริยชาติอริยจิตโตก็จะนำบุญไปฝาก FC ทุกท่านวันนี้มาช่วงเช้าแล้วก็ถึงช่วงบ่าย พอช่วงสายผมก็จะต้องบินกลับเพื่อไปจัดเตรียมงานสถานที่ของงาน TONETALK นะครับก็พาไป ทานข้าวมื้อเช้าพร้อมคณะก่อนนะครับ ถ้าเชียงรายก็ต้องพอใจ ถ้าเชียงใหม่ก็ต้องเสมอใจ แต่ก็ถ้าเกิดว่า ภรรยาบอกว่าไม่กินก็แล้วแต่แล้วแต่ตามใจเลย เดี๋ยวเราจะไปที่วัดแสงแก้วครับจะไปเจอกันที่วัดแสงแก้วโพธิญาณวันนี้งานพุทธาภิเษกนะครับเหรียญครูบาอริยชาติรุ่นต่อศักดิ์ต่อบารมีไป
มาตติกิตวนาเนกวิวิธานิโจปาทวานิโมขังโลกังอธิกเมยนะโรสัพพัญโย
มหาการุณิโกนาโถ
วาตาปิโรปิตัมมานังอติยันตปุตตปัญญาปฏิปัญญาริโตจิตวะมุนิโตตันเตยะสา
ภวันตุเตชยมัง
การณินันโทปานันตปุจกังวิปุตตมังอิ
ฝากด้วยครับรุ่นต่อศักดิ์ต่อบารมีนะครับเป็นรุ่นที่ผบตรนะครับท่านต่อศักดิ์สุขวิมลท่านเป็นประธานจัดสร้างรุ่นนี้ด้วยนะครับแล้วก็ครูบาอริยชาติท่านก็เมตตานะครับได้ให้จัดสร้างรุ่นนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆ ห้าสี่สามสองตอนนี้นะครับบอกเลยว่าเราเตรียมงานกันแบบโอ้โหอลังการงานสร้าง นี่เราต้องได้ทีมบ้านหลังสวน สวนหลังบ้านโอเคก็ขอบคุณมากทุกคนเลยขอบคุณน้องๆทุกคนครับของทีมงานสวนหลังบ้านนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับขอบคุณครับเต็มที่ที่สุด
อยู่นี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาไฟเลยทีเดียว
เฮ้ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนี่ขนาดรอบซ้อมเนี่ย เฮ้ย ผมทำอะไรของผมวะเนี่ย อะไรนะอะไรโอเคครับ
อ๋อคุยกับทีมงาน
อ๋อคุยกับ
ครับผม
ผมขอโทษครับ นะผมขอโทษ
แท็กสถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม